ยินดีต้อนรับกลับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของรถกระบะ อีซูซุ ดีแมกซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มีดีไซน์และประสิทธิภาพที่น่าประทับใจ รถคันนี้เหมาะทั้งสำหรับการผจญภัยในธรรมชาติและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความทนทานและทันสมัย ดีแม็กซ์ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นที่ภายนอกของรถ อีซูซุ ดีแมกซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ดีไซน์ดูแข็งแกร่งและมีความทันสมัย กระจังหน้าของรถมีขนาดใหญ่ขึ้นและดูมีความมุ่งมั่นมากขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าแบบเลดที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและให้แสงสว่างที่ดีขึ้น รูปทรงของตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความอากาศพลศาสตร์ที่ดี ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นในบางรุ่นยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมเช่น แร็คหลังคาบันไดข้างและกระบะท้ายที่มีการเคลือบป้องกัน เพื่อเพิ่มความทนทานและความสะดวกในการใช้งาน ในส่วนของภายใน ดีแม็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้มีความสะดวกสบายและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆแผงคอนโซลออกแบบให้ดูเรียบง่าย มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้งระบบนำทางและความบันเทิงที่ใช้งานง่ายเบาะนั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูงโดยรุ่นที่สูงขึ้นจะมาพร้อมเบาะหนังเพื่อเพิ่มความหรูหรา ห้องโดยสารกว้างขวางมีพื้นที่เพียงพอทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สำหรับการเก็บของในรถก็มีพื้นที่จัดเก็บอย่างมากมาย เบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือเครื่องมือได้สะดวกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่ทันสมัยเช่นระบบควบคุมอุณหภูมิแยกโซนระบบเสียงระดับพรีเมียมและเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยจอดและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ในเรื่องของสมรรถนะ ดีแม็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวังเช่นกันมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังและแรงบิดที่ยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับการลากจูงหรือการขับขี่ในพื้นที่ที่ทุรกันดารระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นทั้งบนทางหลวงหรือทางลูกรัง นอกจากนี้ยังมีความสูงจากพื้นมาก ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกเส้นทาง สุดท้ายมาพูดถึงราคาของ อีซูซุ ดีแมกซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นเริ่มต้นจะมีราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท และรุ่นที่สูงขึ้นอาจจะมีราคาสูงถึง หนึ่งล้านหกแสน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ด้วยราคานี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและฟีเจอร์ที่ได้รับ โดยรวมแล้ว อีซูซุ ดีแมกซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านความทนทาน ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีไม่ว่าจะใช้ในการทำงานหรือการเดินทางในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ